สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องดูมันทำ
ลูกขาตั้งครับ
ทำไปเรื่อยนะครับ
ป้าอัวให้ขอใบโหระพาหน่อยนะครับ เออไปเลย <laughs> นี่ เราจะมา ผัดหน่อไม้กันนะครับ ได้หน่อไม้มาเยอะเลย
พอดีวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านพี่นะครับก็เลยทำเมนูให้แกกินกันหน่อยไปรอชมกันได้เลยนะครับ
ชั้นๆคือ
เจ้า
อะไร ชั้นสูง ไม่คมเหรอ
ผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเสียงในคลิปมันดังอยู่แล้วนะครับพวกพี่เขากำลังประสานเสียงกันอยู่นะแต่มันดังมากเลยนะครับ
คมกริบ
เหตุผล จอบกับบาดกูจอบให้เลย
โอ้โหได้หลายเมนูเลยนะเนี่ย ยอด ผมขอแค่น้ำปลากับน้ำตาลพอ
ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มีอายิโนะโมโตะไหมโอ้นี่ อายิโนะโมโตะ อืม <laughs> หัวจะปวดหน่อย
เอา
เฮ้ยนี่ไงแล้วไปไปไปอยู่นี่
เอ๊ะ นี่อะไร
แบกของน้องแต่ว่า
ก็ไปเป็นบางวันไงไม่ได้ไปทุกวัน
คนที่รัก ยังไม่แบก
ก็เลยสำรวมไม่ได้หรอก
เอาไหม
แล้วก็ทุกวัน เอาแค่ออก
นี่ต้องเตาอย่างนี้นี่ถึงจะคลาสสิก
เดี๋ยวอัพโหล
พี่เอาอันไหนอันไหนก็ได้ป่ะ อันนี้ไม่น่าได้นะเบี้ยวหัก <laughs> โอ้มัน มันไม่ค่อยมีแรงเส้นมันไม่ย่อยยืดอะ
เฮ้ยโหเยอะ โคตรเยอะ
ดูอะไรอ่ะ
ร้านนี้เลยไอ้เรื่องสิบสี่ เนี่ยแล้วมันไม่
โอ้เอาหนมมาแบ่งไอ้ตัวเล็กมา
เราทำให้เรื่องสิบสี่
นั่นคือเป็นไง น้องยังก้าวเดิน
บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับเย็นสบายเลยนะครับ
โอ้ลูกรักเข้าที่เลยเนี่ย
รู้ทั้ง รู้ฉันสู้ก็ไหว ว่าภายในใจ ใครอยากจะรู้
หืม
คนละเพลงกันแล้วลุง
คนคนเพลงเดียวกันใช่ไหมนี่
รู้ทั้งรู้ว่าฉัน
ประสานเสียงกันได้ไพเราะเพราะพริ้งกันมากเลยนะครับเพลงอยู่นี่คีย์อยู่ไหน
เราในวัน
เก่า
เก่าๆ อยู่เป็นเงา เธอจะ
เสียมารยาทมากเดินผ่านหน้ากล้องเนี่ย
อะไร
ไม่ต้องร้องไห้
พอไหม
ไม่มีประโยชน์
อีกนิดหนึ่งก็ได้พี่ เราจะได้แบบแกล้มให้มันคือๆหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อมันก็เยอะอยู่
เอ๊ะเพลงเขาไปก่อน
นั่นละพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
เออ แล้วใคร
ไม่ต้องร้องไห้
เออ ไม่มีประโยชน์
โอ้ โอ้ อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบและจากธรรมชาติ
โอ้ ครูกัน ไม่กลับมา นี่
นี่คือ
หน่อไม้ครับ
ของการศึกษา
ครูไม่กลับมา
รับหน้าที่
กัน
มา
นี่ โอ้ย
อารมณ์ดีเกินพวกแก๊งหนุ่มๆเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับลั่นหมู่บ้านเลยนะตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ไป รับ
อ่ะ เมื่อ
ใส่โหระพาลงไปนะครับ
รักเราไป ถูก น้องใหญ่เล่นหมู
วันที่ฉันกำเนิด
พริกครับผม
จาก
ซิมเบิง
ใบ
กับความหวังนั้นลอย
อืม พอ แซ่บบักคัก
ได้
รถไฟ มีกำลังใจเวลลอย ดึง
เก่ง
จาก
มา
แต่หลัง
วิ่ง
หนึ่งใบ
ลองสิเอา
กับ
สวยงาม
ความหวังนั้นลอยหา
วัว
อ้าวกินกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ ย
เฮ้ยกินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้หรอกพี่
เออมันจะมันจะมันจะร้อนไหมเนี่ย
กินไม่ได้ ร้อนเหรอน้องไม่ร้อนเอาน้ำแข็งมาล่ะผมใส่น้ำแข็งให้
โอ้เย็นเย็นแล้วก็
ที่เรา กับสายหนึ่ง
จริงมาเข้าเลย จริง
จะมอง
เข้าเลย
แบบความลึกซึ้ง ที่หนึ่ง
สุดยอดครั้ง
เธอมองไม่ไหว
สุดยอดครั้ง
อืม
อร่อยเลย
อืมอร่อย
ถ้ารู้ว่ามึงทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยกูให้มันทำตั้งนานเลยเฮ้ย
อ่า
เด็กกินก่อนเลยอ่ะป้อนไปเลยให้เด็ก
ไม่เรียกกล้องเสียงขั้นสุดท้ายนะเรามาทายเป็นดีเหรอ ข้าวคุกมาม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักข้าวก่อนไม่พอหรอกเนี่ยไม่พอไม่พอ
อืมซุยเอาอะไรแค่นั้น
กินแทนนะ
มาไม่กินเลย
ไปไป นู่
แฮก
ข้าวมาอย่างนี้นี่
เอาแฮก
ครับ
ไปทุ่งเลย
อ๋อใส่ถุงเอากลับบ้านเหรอ
โยด
เจ๊
กินเลยกินข้าว เรียบร้อยครับผม นี่เหลืออีกเยอะเลยได้หลายเมนูเลยนะเนี่ยพริกกะปิพริกอะไรนี่
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม
แซ่บ
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอตัวกินข้าวก่อนละ บ๊ายบายจุกรู
สบายเลยเคยเลยจริงมันไม่ไม่ได้เคลมนะ <laughs> กินข้าว จริง
ไม่ไม่กินเลย